สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจ้งการอัปเดตตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ถ้า ดูคลิปบ่อยๆก็จะฟังเหมือนเดิมอัปเดตเซิร์ฟเวอร์แต่นี้เพลิน ทางเราเผอิญจริงๆบังเอิญที่ได้ไปเจอเซิร์ฟต้นฉบับเลย ที่มันอัปเดตถึง quest แล้วก็พวก enchant ถึง 17.2 นะฮะซึ่ง ทางเราลองไปไล่ได้ดูแล้วเนี่ยมันยังไม่มีอันไหนถึงเลยนะฮะงั้นแสดงว่าอันนี้ตัวนี้ล่าสุดละ แถมทุกอย่างเนี่ยระบบ มันถูกต้องทั้งหมดตั้งแต่แรกเลยนึกออกไหมครับ เพราะไม่ต้นฉบับ ตั้งแต่ quest ตั้งแต่ instance อะไรพวกเนี้ย มันตามต้นฉบับมีครบหมดเลย ซึ่งมันต่างกับตัวที่เราทำตรงที่ว่าตัวที่เราทำเนี่ย เราเอาโค้ดเขามาอัปเดตนึกออกไหมครับ อัปเดตแต่โดยพื้นฐานของ source code แล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นคนละรุ่นกัน ของเรารุ่นเก่ากว่า ของเขาใหม่กว่า ซึ่งมีบางโค้ดที่เรา run ไม่ได้นึกไหมครับ คราวนี้เราก็เลยได้เซิร์ฟต้นฉบับจริงๆมาเลยคราวนี้ต้นฉบับจริงๆเลย เวลาหลังจากนี้เขามีการอัปเดต source code อะไรเราก็สามารถอัปได้เลยเพราะมันเป็น base ในตัวต้นฉบับใหม่ๆแล้วนะฮะ ซึ่ง เนี่ยครับ ระบบ Barter Shop พวกนี้ก็มีตาม quest เลยนะครับผม นี่ครับ Barter Shop quest จะถึงที่ 17.1 นะฮะแต่ว่าตัว quest เนี่ยมันไปถึง 17.2 แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น monster ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะฮะ เวลาเรา compile เราใส่ฟังก์ชันของเราเข้าไป compile ก็ผ่านหมด นะฮะมีของเพิ่มขึ้นมา นี่ครับ พวกใบ craft เนี่ยแรกเรามีอยู่แล้ว แต่ระบบมันเป็นระบบใหม่มันเปลี่ยนการ craft ใหม่นะครับผมเปลี่ยนโค้ดใหม่ นะฮะตอนนี้ก็ใช้โค้ดใหม่ได้แล้วจะมีใบ craft ใบอัปเกรดใบตีบวก ใบการันตีตีบวก shadow automatic หรืออื่นตามอาวุธนะฮะ นี่ครับเห็นไหมครับ ตามอาวุธเลยมีครบมีเยอะมากนะครับผมเยอะเยอะเลยครับนี่อันนี้ของเรา ส่วนไข่ MVP เนี่ย เดิมๆมาไม่มีเราต้องเอาของเราแทรกเข้าไปที่เราทำตัว MVP เพิ่มเนี่ยโอ้โหนี่ยากครับ ก็ใส่ ไปครบละนะครับผมถ้าส่วนอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ก็ใส่เข้าไปละไอเทมตาม มีตามของเขาเลยนะครับผม คราวนี้เราก็อัพเซิร์ฟได้ สบายใจมากๆครับตอนนี้คือมันล่าสุดจริงๆแล้วจากเซิร์ฟต้นฉบับเลยนะครับต้นฉบับที่ไม่ใช่เราอัพมาเรื่อยๆตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่ใช่ครับอันนี้มันตัว ล่าสุดปัจจุบันเลยนะฮะ คราวนี้ เรามาดูกันว่า นี่ barter shop นะครับ barter shop ที่ขายของเนี่ยครับ ตอนแรกที่เราอัพไปเนี่ย ก็มีมาแล้วแต่ว่ามันไม่มีครบเท่านี้นะครับ อันนี้คือตามจริงเลยตามที่ของเขาเลยนะครับใช้ตามของเขาเลย เนี่ยครับ ทุกตัวเนี่ยครับมี เนี่ยครับ แล้วก็มีในส่วนของ ระบบแต่งตัวนี่ก็อัพไปแล้วนะครับแต่คราวนี้ก็เป็นตามโค้ดใหม่เลยของเขาเลยนะครับ ตามของเขาเป๊ะๆแล้วเราก็ ใส่ไอเทมเพิ่มเข้าไปนะครับ ใน source code เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ตามของเขาเลยเห็นไหมครับถ้าคนเล่นก่อนหน้านี้จะรู้ว่าคำพูดมันจะไม่ใช่เมนูนี้ นี่ครับ เป็นอันใหม่เนี่ยเราก็ใส่ของพวกนี้เข้าไปเห็นไหมครับ ส่งผมต่างๆนานาอัปเดตใหม่ ต้องไปเร็วหน่อยครับ พอดีพวกเราเป็นไม่ใช่พวกสายเล่นนะครับเล่นในระดับหนึ่งนะครับผมเราสายทำเซิร์ฟบางทีก็ไม่ค่อยรู้บางทีลูกค้าถามว่าไปตรงนั้นไหนอันนี้ทำอะไรอันนั้น ทำไมอันนี้พวกเราก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับผมแต่ว่า เราอัปเดตเซิร์ฟเนี่ยตามที่เขาปล่อยมาจริงๆนะครับผม เนี่ยครับอันนี้ก็สคริปต์มีน่าจะมีนะแหละแต่เราใส่ไว้เข้าไว้ให้ เพื่อเวลาจะล่าบอส MVP ตาม map เนี่ยจะรู้ว่าตัวไหนยังอยู่นะครับผม นี่ barter shop ของเรานะฮะโอเค คราวนี้เราลองไปดู เกี่ยวกับ 17.2 กันเพราะมันจะมีทั้งของทั้ง monster ทั้งอะไร map quest ต่างๆเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองพาไปดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่ม quest ของ 17.2 นะครับ ซึ่งมันจะต้องผ่านเนื้อเรื่องตามนี้มันมาก่อนนะครับผมอย่างเงี้ยมันจะบอกว่าต้องจบสมบูรณ์ก่อนจบ 17.1 มาก่อนอะไรพวกนี้มันจะไล่ตามของมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยครับนะฮะ ก็จะถึงจะทำได้นะครับผม แล้วลองไปที่ที่ Enchant ของ ดูของ 17.2 นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นกล่องของมันต่างๆนะครับ คือทำอะไรมั่งเราก็ไม่รู้นะ เพราะอย่างที่แจ้งคือเราไม่ได้สายเล่นนะฮะ เราสายพยายามอัพเซิร์ฟให้มัน สมจริงแล้วก็ลองทดสอบดูมันใช้งานได้ไหม นี่ครับมี นะฮะหลายอย่าง นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เมืองมันเนาะมันชั่น คราวนี้เดี๋ยวพาไปดู ในส่วนด้านในของ ดัน 17.2 นะครับถ้าเล่นตามในเรื่องมั้งน่าจะใช่นะฮะเดี๋ยวพาไปดู เนี่ยครับ น่าใช่เนาะ เพราะมันเขียนว่า 17.2 ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ นะครับ จริงๆมันมีอีกหลายอันนะมีเยอะ เนี่ยครับ ส่วน Instant เนี่ย มีครบตามดั้งเดิมที่มันมาเลยนะครับที่มันมีให้มาเลยนะครับผม เนี่ยครับ โอเคแล้วยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมตัวนี้ สบายละ ส่วนฟังก์ชันพวกนี้นะครับ เท่าที่ไปสอบถามมาดู ขายนะครับเขาทำขายต่างชาติเขาทำขายอยู่ที่ประมาณ40 ดอลลาร์ ถึง50 ดอลลาร์สองอันนี้แยกขายคนละตัวนะครับ นี่นะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับผมนะฮะ ยังไงแล้วก็ คนที่ลูกค้าคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ครับที่เป็นตัวอัปเกรดนะ อัปเกรดก็มา รับได้ฟรีนะครับผมรับได้ฟรีนะฮะถือว่าเป็นการแก้บั๊กไปในตัวนะครับผม นั่นก็ขอบคุณมากครับงั้นก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม